เกมากนะครับจะได้มีตังค์เติมน้ำมันกลับบ้านครับขอบคุณครับทางนี้อีกแล้วอันนี้ สนุกนะฮะตามระบบของชมรมดนตรีไทยเนี่ยมาบรรเลงเขาไม่มี แฟนคลับไม่มีแม่แม่พี่พี่มามันมีค่าใช้จ่าย ชมรมก็ต้องจ่ายให้ทุกคืนเฉพาะปีพาด อันนี้ปีพาดจ่ายไปแล้วก็ตีกลับมาอีกแล้วนะครับเสียตบมือให้กับปีพาดด้วยครับตีฟรีไม่เอาตังค์ แม้จะได้มาตีเมื่อคืนก็ดีมันเอาตังค์ไป เอาตังค์แต่ที่เท่านี้แล้วก็ตีกลับมาขอบคุณหลานๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวก็เลยไม่ให้เงียบนะครับ <laughs> เดี๋ยวไม่ต้องตกใจ นะฮะ เดี๋ยวจะมีไม้ผ้าป่า นะฮะไม้ผ้าป่า มาวางแล้วคนที่เดินผ้าป่าก็คือคนคนนี้ฮะเนี่ยนี้คงทำไม่ได้เราสงสารและเห็นใจกลุ่มนักดนตรีไทย ก็ไม่ได้ขายบัตรโต๊ะจีนแต่